อืมฉันคือผู้แก่งกล้า มาเลย
เอ้ยยา มาสิเจ้ามังกรร้าย
ดูทรงพลังสุดๆเลยมา นี่แหละเป็นเกมที่เราต้องล่า monster ละ
โอ้โห น่าสนใจจังเลยนะ
อืม เป็นเกมที่ยากน่าดูเลยนะ แต่ฉันน่ะทำได้ตั้งห้าสิบคะแนนแน่
อ้าชนะได้แล้วล่ะร้อยเก้าสิบคะแนน
ร้อยเก้าสิบคะแนน
ยากพอตัวเลยนะจ๊ะเนี่ย
อ่าชิซุกะจังจ๋าฉันขอลองเล่นดูหน่อยนะ
อ่าได้สินี่จ้า
เอา
ช่วงแรกๆจะได้ศูนย์คะแนนอย่างเดียวแต่ถ้าฝึกฝนต่อเนื่องโดยไม่ยอมแพ้คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆเยี่ยมชนะแล้วได้สามร้อยคะแนนแน่
ๆไม่จริงอ่ะ
ดีจังสุดยอดมาก
นี่ไงดูดิดูดิเห็นไหมสกอร์สามร้อย
เฮ้ย ฉันต้องไปฝึกเพิ่มแล้วล่ะ
ให้ฉันเล่นหน่อยดิ
ใจแอน
ใช่ เล่นอะไรกันอยู่เอามามัง
แหมคงง่ายไปสำหรับใจแอนนะแป๊บเดียวก็คงเบื่อแล้วอะมั้ง
อานันสินะชนะทานุกิหน้าจืดได้แล้วร้อยเจ็ดสิบคะแนนน่ะดูดิ
อุ้ยสุดยอดแบบนี้ต้องเรียกว่า อัจฉริยะ
ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
ฮะ
ชิซุกะจังได้ร้อยเก้าสิบคะแนนส่วนฉันได้สามร้อยคะแนน
ว่าไงนะ
โดเรมอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจแอนอีกแล้วเหรอเนี่ย
อุตส่าห์ใช้ค่าขนมที่เก็บมาทุกวันซื้อเลยนะเนี่ยโดเรมอนนี่มันทำลายความหวังในการมีชีวิตของฉันจริงๆเลย
เฮ้ยโดนแบบนี้ทุกวันมันก็น่าสงสารนะนะ
ดูดิ
นั่นไงนั่นไง
ยังเล่นอยู่เลยนะเห็นปะ
เครื่องเล่นเกมของจริง
ของจริงเหรอ
อ่าเครื่องเล่นเกมจากอนาคตนะลองดูนี่นะก่อนอื่นก็เล็งที่ใจแอนแล้วก็กดปุ่มเป้าหมายได้เลย ฮ่าทีนี้ก็เริ่มเกมได้
อ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ร่างกายของฉันมันเอ้ย อะ ไอ้นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
เกมนี้นะจะใช้ร่างกายของคนจริงๆเป็นตัวละครแล้วก็ปราบ monster ที่จะปรากฏตัวขึ้นเรื่อยๆนะ กระโดดเลย
อะ
ถ้ากระโดดเหยียบ monster ได้ก็จะถือว่าชนะเกมนะ จากนี้ก็จะมีของโผล่ออกมาเยอะแยะเลยล่ะ อย่างแท่นกระโดดแล้วก็ระเบิดตูมตามสามารถใช้ของพวกนี้ในการโจมตีได้เลยล่ะ
นี่นี่โดเรมอนทีนี้ก็ให้ฉันเล่นบ้างสิฮะ
ฮะ อ๋อเอาสิเอาสิอ่ะนี่ไงเอาไป
ชัยโย ดีละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันจึงอันจึงเอ้ย
โนบิตะนี่อัจฉริยะของแท้เลยฮะบังคับอีท่าไหนที่เป็นแบบนั้นได้เนี่ย
นี่ฉันกำลังจริงจังอยู่นะเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยไอ้
ปะโถจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อ๋อไม่หรอกอย่างมากก็แค่เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ
ไอ้ระเบิด เอ้ยเอ้ย
แบบนั้นแหละโนบิตะ ฝาท่อน่ะเป็นอาวุธที่ดีนะเขามีพลังป้องกันสูงพอตัวเลย
เจ้ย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 อ้าวอ้าวไงไงเออเวียนหัว
ท่อที่ไม่มีฝาดันกลายเป็นกับดักไปแทนซะนี่
ดีละจัดการตัวต่อไปเลย
เอ้ยมีอีกละโอ้ย
จ่อยไม่ไหว เฮ้ย
ขออีกรอบ
ว้ายโอ้ย
อะไรเนี่ย
ว้า อ้าว อาจารย์
เฮ้ยมันยังไงกันเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โดดดิโดดเลยโดดเลยเอาเลยนั่นแหละ
นั่นแน่ เดี๋ยวฟ้องนะเดี๋ยวจะฟ้องนะเดี๋ยวจะฟ้องใจแอนด้วยนะ
เอามาแล้วตัวแสบกันเฮ้ย รู้แล้วแล้วนะจะให้นายเล่นด้วยก็ได้นะ
ไหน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 ดูดิดูดิ
มาอีกแล้วตัวเบ้อเร่อเลย ไอ้จุ๊ย
ไม่ไหว
อ่ะ ระเบิด
Game over
นี่ช่วยพอสักทีเถอะ
แบบนั้นมันจงใจอ่ะ
ถือเป็นการแก้แค้นเล็กๆน้อยๆของฉันไงล่ะ
เอาเครื่องเกมคืนมาได้แล้วนะ
เออน่าขออีกหน่อยนะ
บอกให้คืนไง
เฮ้ยทำอะไร
ก็บอกว่าให้คืนมา
เจ้าเอ้ยอะไรล่ะเดี๋ยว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 นี้นะเดี๋ยวเครื่องก็หล่นล็อกนั่นไง โถเห็นไหม
ฮะ ว่าแล้วว่าทำไมมันแปลกๆแต่ก็แบบนี้เองล่ะ
ๆเอาว่ะ
โดน ไหนไหนมีบทสำหรับเล่นหลายคนด้วยนี่นาเอาล่ะ กดจึง
ฉันด้วย
ถ้าอย่างนั้นฉันขอ
นายก็ช่วยไม่รอดละ
อะไรเนี่ยแกนะ
เอ้ย เออ เอ้ย สู้สู้ไง
โดเรมอนทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออก็โดนบังคับอยู่แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ทาเคชิ โดดงานบ้านมาทำอะไรอยู่แถวนี้ฮะ
แม่จ๋า
ว้าว
หน่อยอ่ะกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่พอดีเลยนี่นี่พวกนายดูเวลาให้ทีดิแล้วก็นี่อ่ะจึง อ่า นี่พวกนายจัดการเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่แน่
โอ้โห
อาเคชิ
เฮ้ยโอ้โหมือมืออา แม่จ๋า เออเออเออแอนขอโทษนะ
จะเก่งกว่าแม่เหรอ
เอ้ย เอ้ยหูยานหูยาน
เพลาๆเรื่องเกมลงซะบ้างกลับบ้านได้แล้ว
ครับขอโทษนะคุณแม่โอ้ยบายบายบายเจ็บ
นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้โลงออกไปที มีตัวช่วยแล้วอย่างนี้ถึงอยู่ในเกมแต่คุณแม่ก็ยังแกร่งที่สุดเลย